เอา <laughs> ตายพี่น้องในคลิปนี้ อีกคลิปหนึ่งครับ
จริงๆก็ค่อยทำไปเลย
โอ้ <laughs> เท่าไหร่ ฮะ ทำไรไปสิ เอา วาดเขียนไว้เง่าปัน ทำกระโปรงใส่เหรอ
อืม ขั้นบันได
อะไรนะ
อันนี้ขั้นบันได
ขั้นบันได เอา ว่าเฮ็ดกระโปรงใส่ เต้นหาไว้ที่เอาลอง เข่าดูเอาหมุนหมุนเข่าเอวดู เออนั่นละเอาเอาลองดูสักสองรอบหน่อย
โอ้ย ยาวโพด
เอา เอาได้เด้ล่ะ
อืม
เออนั่นละเออโอ้ย
เนี่ย
โอ้ยพันพัน
เฮ้ย สวยเลยลูซี่ เฮ้ย โอ้ ปาด นี่ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะ เอาดูรอบๆดูจัก ให้มันสองรอบพอดี
หมุนไปสองรอบหมุน
เออ
โอ้ยเป็นหัว
เออนั่นละ
นะ
แนบไว้
เอว
เวียนหัว
ก็แนบไว้เอ้ย
หมุนอะไรไม่ใช่หมุนตัว จะหมุนตัว
เยี่ยมเวียนหัว
นี่ไงนี่
เอาลองเออเอาพี่มีอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
นี่ไง
เออน่ะแม่โอ้งามดีล่ะ
โอ้ทำเหมือนจริงนะ
เอา
เนี่ย
ปาด
สาวลำเพลิน
โอ้ปาดตัว เออเออถ้าแบบนี้ก็ดีเว้ย เข้าท่าเว้ยชุดนี้อ่ะ สวยเลยสิ เสื้อกับ สีพักชั้น เข้ากันเลย แล้วมาทำอะไรที่นี่กับเขาอ่ะ
ช่วยพี่มี่
ตัดผ้าวอ่ะ
ช่วย
อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ก็ยังไม่ได้เย็บ
ยังไม่
อันนั้นยังไม่ได้เย็บ
อันนี้ไม่ทำไม่ทำเป็นริว
ยัง
อันนี้คือ
เย็บยาวไปก่อนนะหนูจะ
โอ้
ทำกีบทีเดียว
ค่อยกีบิก โอ้ อ่า
อันตัวตัวเนี้ยตัวชั้นพัก แต่ตัวเนี้ยตัวบันได
อืม
ตัวชั้นพักทำตัวอย่างให้พ่อดูไงนี่ไง
อ๋อ โอ้ ห้องชุด ห้องชุดอะไร <laughs> ห้องชุด มีซี่ดิ <laughs> ห้องชุดมีซี่ โอ้ อันนี้พงบ่ ตัวไหนพง
โห
ตัว อืม
โหห้ามันชุด จากโค้งนี้ห้างนะพ่อ หนูซ่อม
ซ่อมเอาน้ำมันมาใส่หาน้ำมันมาใส่
งัดไปงัดมาต่อไปต่อมาเอาใช้ได้เสย
มันบ่ได้เป็นหยังดอก มันต้องทำความสะอาดมันเป็นเพราะฝุ่นบ่ความสะอาดล่ะ
ใช่ เอาไว้นานไง
อ๋อ จับหยิบจับโคง โอ้
อุ้ย
ถ้าไปเย็บขอบก็สิลุยเนาะ เอา แม่นๆเด้อ ว่าแม่นไปไสเว้ยที่แท้ก็มาอยู่นี่เว้ย <laughs> โอ้ โอ้ ช่างซี่ <laughs> โอ้ช่างรูซี่ <laughs> โอ้ ได้หยอกอยู่ ผ้าเหลืองนี่พ่อว่าผ้าเหลือง
หนูไม่แน่ใจพ่อ
ต้องแน่ใจเด้ มันยังมีเวลาอยู่
แต่หนูจะทำให้มันพอ เพราะ เราไม่ได้ สอด ตัดเป็นแปดเซน เก้าเซนแปะเลย ตอนแรกเราตัดเป็น สิบหกแต่เรา เอานี่ไง
ก็พาเบอไม่พอเดี๋ยวซื้อมาใหม่เดี๋ยวไปซื้อให้
แต่หนูกลัวคิดว่ามันไม่พอ
ก็เอาให้ดีเลยให้มันจังสิทนเด้ หึ จะเย็บทางเดียวบ่
ใช่ มันก็เย็บทับกันไง มันก็เป็นอันนั้นอยู่แล้ว
ผมหมายพอว่าขันสองฝั่งมันสิทนใช่เด้หมายถึงใส่ฝั่งเดียว แล้วเย็บผ้าใส่บ่
ใช่
อืม
ตัวเนี้ย หนู จะเอาใส่พวกบันไดข้าง
อืมเอา
ๆ แต่ตัวที่ ทำตัวเนี้ยเป็นหนาๆน่ะ คือใส่บันไดกลาง ให้มันดู เป็นแข็งแรงหน่อย
โอเค
เพราะบันไดบันไดข้างมันมันมันไม่ไม่ยาวไง
ได้ พวกผ้าเหลืองหมู่เศษหมู่บ่มีบ่
ไม่ไม่มีเลย
หมู่เก่าหมู่นี่เบิดแล้วบ่นี่หมู่
หมดแล้วไม่มี เป็นผ้าชุดเก่าเขา
เอา ทำไปเดี๋ยวก็เสร็จ แต่ต้องเสร็จในทันงานด้วย
ทานทาน
อืม
ทันทุกครั้ง
อืม
<laughs> ถึงแม้จะมีลุ้นมันก็ทันทุกครั้ง
เออก็ ธรรมดา ใช่ไหม โอ้ <laughs> นี่แต่บ้านนางงามจีนี่
ช่างรู
<laughs> ช่างรู ช่างรูซี่เอาคือบอกไม่เอาเหล็กเส้นยาวๆไหมมาทาบเทีเดียวปืดเลยไหม
เออใช่ก็มีแต่อันสั้นไปซื้อมาแต่
เหล็กกล่องไง เอาเหล็กกล่องมาวางไหมที่บ้านไหม เหล็กนิ้วอ่ะ ยาวประมาณสามเมตรสี่เมตรเนี่ย
เออแท็กซี่ไปดูเข้าไปดูไป
ที่เป็นเหล็กกล่องที่ไม่ใช้อ่ะมันตรงๆอ่ะมาขีดทีเดียว <laughs> เออตอนกลางวันอยู่นี่แต่ว่าตอนกลางคืนอยู่พุ่นติเอาคู่ใจไปทางไหนคู่ใจอ่ะ
ไม่เห็นวันนี้
จ่าไม่เห็นเลยวันนี้
ไม่เห็น
ไหนเห็นว่ามีน้องใหม่มา น้องใหม่อ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาไปพักที่ไหนแล้วเขาพักข้างนอก มันก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขามาอยู่เขามาดูแต่ออกไปข้างนอก
เอาถือว่าครับเดี๋ยวมืออื่นลองไปปรับใส่บ้างเดี๋ยวไปพอจะดึงเชือกดูจะไปเตรียมเชือกมาไว้ให้
ซื้อมาเป็นใจใหญ่ๆม้วนใหญ่
พื้นเวทีใหม่ครับหรืออ่าพื้นเป็นคือว่าเป็นการปรับปรับ stage นะครับเป็นปรับฉากปรับ stage ใหม่นะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับนี่คือหลังจากที่ฉากที่เราเฮ็ดมากอะถือว่าจะเครื่องฤดูกาลแล้วครับเข้าสู่เดือนมีนาแล้วมันกระพังกับชำรุดเขาก็ซ่อมแซมมาบัดนี้ก็สิปรับใหม่ลองเบิ่งว่านะครับความสวยงามสินะครับได้ส่ำใดฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับสร้างสร้างรูสร้างรูซี่และช่างมิมี่นะครับผู้เฮ็ดเอาเอาให้เสร็จเด้อ
จ้าจ้า
เดี๋ยวมาติดตามใหม่โอเคติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ